สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยผมทำรีวิวเลื่อยวงเดือนจากทาง DEWALT ไปตัวหนึ่ง จะเป็นเลื่อยวงเดือนขนาดเล็กนะครับ ใช้ใบตัด สี่จุดห้า นิ้ว DEWALT DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ ในเซตเนี่ยก็จะมีใบตัดแถมมาให้ใบหนึ่งนะครับ เป็นใบสำหรับตัดไม้ ยี่สิบสี่ ฟันติดเล็บคาร์บาย ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาก็จะมีแยกขายต่างหาก ชื่อรุ่น ดี ที สองศูนย์สี่สองศูนย์ สามารถตัดผ่านไม้ที่มีตะปูคาอยู่ได้ด้วยนะครับถัดมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใบตัวนี้นะครับ ดี ที สองศูนย์สี่สองหนึ่ง สำหรับตัวนี้นะครับความพิเศษของมันเนี่ยจะอยู่ที่ฟันนะครับ ถ้าสังเกตดูจะมีมาให้แค่สี่ฟันเท่านั้นนะครับ เพราะตัวเนี้ยฟันจะเป็น Diamond Tooth หรือว่าฟันเพชรนั่นเอง อ่ะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า Synthetic Polycrystalline Diamond Teeth และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่าฟันคาร์บายถึงหนึ่งร้อยเท่าเลยทีเดียว ก็เป็นแบบนี้นะครับ ทังสเตนคาร์บาย มันจะมีความแข็งมากกว่านะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยราคาจะอยู่ที่ สองร้อย บาทบวกลบ แต่ตัวเนี้ยราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทบวกลบนะครับ อาจจะมีถูกกว่าหรือว่าแพงกว่านี้แล้วแต่ร้านค้าอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปทั้งในช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ Shopee Lazada นะครับ ถ้าหากท่านไหนไม่อยากค้นหาเองผมมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับสำหรับทั้งสองแบบนี้ เดี๋ยวผมเอาไปลองใช้งานให้ชมกันทั้งสองแบบเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมไม่แกะแล้วนะก็จะใช้ตัวที่ติดมากับตัวเครื่องเลย เพราะว่า เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวแกะใช้งานให้ชมนะครับ ป่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ในเบื้องต้นนี้เดี๋ยวผมมาตัดไม้ให้ชมกันก่อนนะครับ เพราะว่าใบตัดไม้คาอยู่ที่ตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ ก็ทำการปรับตั้งความลึกของใบเลื่อยให้พอเหมาะกับไม้ที่เราจะมาทำการตัด ในส่วนนี้ผมต่อเครื่องดูดฝุ่นเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าในเซตเขาจะมีหัวต่อแถมมาให้ด้วยนะครับ มาลองตัดไม้ที่มีตะปูคาอยู่นะครับ อันนี้ผมตอกตะปูตัวใหญ่มากนะครับ สองตัวเข้าไป เดี๋ยวลองตัดดูครับผม ตะปูไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ตัดผ่านได้สบายนะครับ ตัดได้เนียนกริบทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้เป็นใบตัวนี้กันบ้างนะครับ สำหรับตัดไฟเบอร์ซีเมนต์ต่างๆ ก็คือพวกไม้เชอร่า ไม้ฝา ไม้พื้นนะครับ มาดูชิ้นงานที่ตัดไปเมื่อกี้นะครับ ตัดได้เร็วแล้วก็ผิวเนี่ยจะเรียบเนียนมากกว่านะครับ มากกว่าที่ใช้แบบเครื่องเจียในการตัดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีผิวขรุขระที่มากกว่า หรือเราจะเอาไว้ตัด สี่สิบห้า องศาโดยใช้ฉากเป็นตัวช่วยในการตัดก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ เอาไว้ตัดพวกไม้พื้นต่างๆที่มันมีความหนามากๆหน่อยก็ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลประมาณนี้ จากที่ได้ทดลองใบตัดลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าตัดได้เร็ว ตัดได้คม แล้วก็ผิวชิ้นงานที่ตัดออกมาเนี่ยเรียบเนียนดีมากนะครับ ยิ่งเรามาใช้งานกับ ดี ซี เอส ห้าเจ็ดหนึ่ง ตัวนี้ ซึ่งสามารถต่อเครื่องดูดฝุ่นได้ด้วย ก็จะลดฝุ่นที่เกิดจากการทำงานได้ดีมากนะครับ ก็มารีวิวให้ชมกันนะครับสำหรับ ดี ซี เอส ห้าเจ็ดหนึ่ง รวมถึงใบตัดทั้งสองรูปแบบด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็เจอกันใหม่อีกทีนึงขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ